เยียวยาเกษตรกรรอบ2ตรวจสอบเช็คสถานะเกษตรกร ในช่องทางต่างๆ เพื่อเตรียมความพร้อมระหว่างรอลุ้นรับเงิน กรณีรัฐบาลมีนโยบายออกมาได้ที่นี่ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวสวน ชาวไร่ชาวนา และท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับอัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนา กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ช่องข่าวของชาวเกษตรกันเป็นประจำครับ พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันอีกเช่นเคยครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร กระผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และช่วยกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยครับ 10 มกราคม 2564 รายงานข่าวเปิดเผยว่า หลังจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี สั่งการให้หน่วยงานด้านเศรษฐกิจ จัดทำมาตรการเยียวยาโควิดรอบ 2 เพื่อช่วยเหลือประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาด ของโควิดระลอกใหม่ นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้สั่งการให้ นายทองเปลวกองจันทร์ปลัดกระทรวงเกษตรเตรียมความพร้อม ในการเยียวยาเกษตรกรรอบที่ 2 เพื่อให้ดำเนินการเกิดความรวดเร็วหากรัฐบาลมีนโยบายออกมา นายเฉลิมชัย ยังมอบหมายให้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร วงเล็บสสก.ในฐานะนายทะเบียนเกษตรกร ตรวจสอบสถานะรายชื่อเกษตรกร ที่เคยขึ้นทะเบียนเกษตรกรในโครงการเยียวยารอบแรกเกือบ 8 ล้านราย ให้ครอบคลุมเกษตรกร รายใหม่ที่ตกหล่นทุกกลุ่ม นายฉันทานนท์ วรรณเขจร เลขาธิการ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร วงเล็บสสก.นายทะเบียนเกษตรกรและโฆษกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่า สสก.ได้ดำเนินการรวบรวมและตรวจสอบความซ้ำซ้อนของเกษตรกร จากหน่วยงานที่รับขึ้นทะเบียนจำนวน 7 หน่วยงาน โดยสรุปประเมินว่าตัวเลขไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนัก การตรวจสอบทะเบียนเกษตรกรครั้งนี้ เพื่อเตรียมความพร้อมกรณีรัฐบาลนะครับ มีนโยบายช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรรอบ2ออกมา ก็จะได้มีข้อมูลทะเบียนเกษตรกร สามารถยื่น เพื่อขอรับความช่วยเหลือได้ทันที ทั้งนี้นะครับ เกษตรกรสามารถตรวจสอบเช็คสถานะเกษตรกร ในช่องทางต่างๆ เพื่อเตรียมความพร้อม ระหว่างรอลุ้นรับเงินช่วยเหลือ ในกรณีที่รัฐบาล มีนโยบายเยียวยาเกษตรกรรอบ2ออกมา สรุปดังนี้นะครับ 1. เข้าไปแอปพลิเคชันเกษตรดิจิทัลหรือ Digital Farmer นะครับ ทั้งบนระบบ ปฏิบัติการ iOS และระบบ Android นะครับ โดย Google Play นะครับ ที่ App Store นะครับ 2 นะครับ เกษตรกรด้านพืชนะครับ ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ตรวจสอบสถานะได้ที่ลิงก์ที่ทางกับผมขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเลยนะครับ และ 3 เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมปศุสัตว์นะครับ สามารถตรวจสอบสถานะได้ที่ลิงก์ บนหน้าจอเช่นกันนะครับ 4. เกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียน กับการยางแห่งประเทศไทยนะครับ สามารถตรวจสอบสถานะได้ที่ลิงก์ที่หน้าจอที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับ และ 5 เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมประมงนะครับ สามารถตรวจสอบได้ที่ลิงก์ของกรมประมง ที่ทางกระผมได้ขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเหมือนกันนะครับ วิธีตรวจสอบสถานะเกษตรกรนะครับ ใน 5 ช่องทางดังกล่าวนะครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ ให้กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก ง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับ ก็จะทราบว่าสถานะ ขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้วหรือยังนะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสาร ที่ทางกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย นำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้นะครับ ก็กราบขออภัยนะครับ ขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมและรับฟัง สำหรับคลิปนี้กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน นอนหลับฝันดีมีเงินใช้ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ตลอดปีและตลอดไป สวัสดีครับ